สวยมันอย่างดก
นี่คือต้นถั่วพูนะคะ ที่คุณน้าใช้วีแพนต้าของเราบ่นใหญ่เลยค่ะบ่นว่าไงคะบ่นให้ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยมันใหญ่ไว้พูด <laughs> มันเก็บไปทัน
<laughs> มันมันเจริญเติบโตเร็วมาก
อ่า
ทั้งดกทั้งสวยทั้งงาม
สีงามค่ะ
สีก็อย่างงามเลยนะคะ จนจนคุณน้าบ่นว่า มันใหญ่ไวโพดเก็บไม่ทัน <laughs> ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นไงคะวีแพนต้า
มันใหญ่ไว้พูดเก็บไปทันเราเก็บทุกวันเนี่ย ก็ดีดีจ้ะ
ดี
จ้ะ
<laughs> ประทับใจไหมคะ
จ้า
แล้วตอนตอนตอนนี้ที่ไปฉีดเอ่อมะเขือเทศเป็นไงบ้างคะ
พี่ตาวาบเลย
ค่ะ จากจากครั้งที่แล้วที่มันเหลืองเหลืองต้นจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ ตอนนี้ ตอนนี้เขียวปึ๊ดเลยจ้ะ
โอ้
อืม
เดี๋ยวนี้เขียวปุ๊ดเลยดูดูถั่วพูถั่วพู
ตัวผู้
ฝักเสมองามมากเลยนะคะ
เนี่ย เก็บไม่ทันแล้ว
เก็บไม่ทันแล้ว <laughs>
ไม่ทันแล้วมันโตเร็วเกิน
เออ มันโตเร็ว ก็ก็ยืดระยะเวลาการฉีดจากเมื่อก่อนฉีดอาทิตย์ละครั้งก็เป็นสิบวันครั้งก็ได้นะคะ
จ้ะ
โอ้ดูสวยงามมากเลยโอ้ยแล้วกำลังออกอีกเยอะนะคะ ทั้งออกดอกออก
โอ้ย เยอะแยะเลย
ไล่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 กันมา
จ้ะ
ดูนะคะ ทั้งแถวเลย
เก็บไม่ทันเลย
วันนี้เก็บแถวเดียวอยู่เลยนะคะ ยังไม่ทันหมดเลย สองกระสอบแล้วค่ะ
สองกระสอบเอง
เออสองกระสอบปุ๋ยแล้ว
ไปจับ
โอเคแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ